ไม่มีอะไรครับท่าน นวดไหล่ผ่อนคลายครับ
ดีดีลงไปหน่อย ทำหน่อย ทำหน่อย ข้างหน้าด้วยข้างหน้าด้วย
หาไม่ได้ครับท่าน ผมถนัดแต่นวดไหล่ถ้าไปข้างหน้ามันจะเป็นนวดอย่างอื่นผมไม่ถนัดครับ
เฮ้ยมองนะ
โอ้ไม่ได้มองอะไรครับท่านไม่ได้มองอะไรครับ
อืม อืม
ใช่ครับท่าน ลองทานรังนกKIMขวดนี้ดูครับท่าน น่าจะตอบโจทย์เรื่องสุขภาพท่านได้ รับรองท่านจะกลับมา 18 บวกได้อีกครั้งแน่นอนครับ
อืม
หาไม่ได้ครับท่าน เห็นท่านเป็นลูกค้าทางร้านมานาน ผมเลยอยากจะแนะนำตัวช่วยดีๆเพื่อเสริมความมั่นใจให้กับท่านเท่านั้นครับ
ขอบใจขอบใจ อืม